สวัสดีครับพบกับ Channel ToyTrick นะครับคลิปนี้นะครับมีกล่องนี้มาให้ดูนะครับเป็นเปิดกล่องก่อนนะครับยังไม่ประกอบนะฮะตัวนี้เป็นของ DABAN นะครับรหัส แปดแปดหนึ่งแปด นะครับเป็นสเกลหนึ่งต่อหนึ่งร้อยนะครับอันนี้ผมยืมรุ่นน้องมานะครับรุ่นน้องเนี่ยเขาสั่งมาจากร้าน Rare อี เอ็กซ์ นะครับแต่ว่าของผมเนี่ยไป pre ไว้กับอีกร้านหนึ่งซึ่งพลาดมากนะครับของช้ามาก pre ไว้ผมจ่ายเงินค่ามัดจำไปวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับนี่ ยี่สิบ ยี่สิบสอง พฤษภาแล้วยังไม่ได้ของเลยนะฮะก็เอาของรุ่นน้องมาประกอบก่อนนะครับเดี๋ยวได้ของมาค่อยเอาตัวที่มันช้าให้รุ่นน้องไปในคลิปนี้เปิดกล่องดูตัวนี้กันนะครับเปิดกล่องมานะครับลองเช็คอุปกรณ์กันก่อนนะครับมีมากี่ถุงนะครับหนึ่งถุงนะครับสองถุงนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับแล้วก็มีคู่มือมาให้นะครับคู่มือนะครับไม่มีอะไรมากนะครับหน้าปกนะครับเป็นรหัส แปดแปดหนึ่งแปด ของตัวกล่องนะครับแล้วก็จะมีเป็นรายละเอียดข้างในนะครับเป็นจำนวนแผงอะไรพวกนี้ต้องลองเช็คเอาเองนะครับแล้วก็จะเป็นวิธีประกอบนะครับนี่ นะครับดูจากเล่มแล้วเนี่ยค่อนข้างหนาเลยนะครับมีความหนาพอสมควรเลยผมว่ามันน่าจะยี่สิบบวกอ่ะหมายถึงจำนวนหน้านะนะครับน่าจะยี่สิบ ยี่สิบเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวดูก่อน นะครับยี่สิบหกหน้านะครับวิธีการประกอบนะครับมาดูแผงตัว B กันก่อนนะครับแผงตัว B เนี่ยนะครับประกอบด้วยสีทองนะครับสีแดงนะครับแล้วก็สีเงินแล้วก็เป็น part ใสสีเขียวนะครับในส่วนของสีทองเนี่ยนะครับเขาทำออกมาก็ค่อนข้างจะสวยนะคือมันเป็นทองวิ้งวิ้งนั่นแหละนะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันทำออกมา พ่นสีมาหนาไปหน่อยนะครับรู้สึกเลยว่ามันหนานะครับเพราะว่า detail อะไรพวกนี้มันมันดูหนา detail ตามขอบตามอะไรพวกนี้นะครับมันเป็นความหนาของของตัวสีซะมากกว่านะครับหลายจุดเลยนะครับเนี่ยไอจุดเนี่ยอย่างนี้ก็หนานะนะครับหนาเป็นแบบ คือจับดูก็รู้เลยมองด้วยตาเปล่าก็รู้เลยว่ามันทำสีมาหนานะครับคือลักษณะทำสีทองเนี่ยเหมือนลงสีเงินมาก่อนเนี่ยเหมือนลงสีเงินมาก่อนแล้วตามด้วย clear ทองไม่ก็ clear เหลืองนะครับในส่วนของสีแดงก็เหมือนกันเนี่ยทำสีมาหนานะครับ detail มันจะจมจมไปนิดนึงนะครับพอมองด้านนี้มันจะเห็นร่องรอยของการทำสีมาก่อนนะครับทำสีเงินรองพื้นมาก่อนแล้วตามด้วย clear แดงอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยลองเงี้ยชัดเลยนะครับเป็นสีเงินเงาๆนะครับอันนี้เขาเขาเก็บไม่ดีนะมันก็เห็นร่องรอยของการทำสีมาก่อนนะครับแล้วก็ในส่วนของสีเงินนี่ทำมาทั้งสองฝั่งเรียบเนียนดีนะครับแต่ว่ามันก็หนานั่นแหละนะครับยิ่งอันอันนี้น่าจะเป็นในส่วนโช้คของตัว BARBATOS นะฮะเอ่อมันค่อนข้างหนาแล้วเวลาตัดออกจากแผงเนี่ยบางชิ้นเนี่ยมันน่าจะทิ้งร่องรอยนะครับอย่างตรงเขาเนี่ยนะครับเขาสีทองเนี่ยนะครับถ้าตัดไม่ดีหรือว่าเก็บไม่ดีเนี่ยร่องรอยมันจะชัดเลยร่องรอยการตัดออกจากแผงเนี่ยนะครับเนี่ยแบบเนี้ยนะครับอันนี้คือข้อเสียนะครับการทำสีมาในแผงเลยแล้วเราต้องมาตัดที่หลังมันจะทิ้งรอยมันจะเก็บยากเพราะว่าสีมันจะหนาอยู่ไปแล้วประมาณหนึ่งนะครับแล้วยิ่งเราไปแบบ ไปตัดออกมาจากแผงเนี่ยจริงๆผมไม่ค่อยชอบนะอย่างคนประกอบแบบต่อดิบก็อาจจะชอบนะแบบไม่ต้องทำสีเสียเวลาอะไรเงี้ยแต่อย่างผมเนี่ยบางทีแบบพอพอทำสีมาแล้วแล้วเวลาเก็บรอยเก็บอะไรไม่เนียนมันจะแบบสะดุดนิดนึงอ่ะนะครับแต่ก็สวยดีสีสวยดีติดตรงว่ามันเวลาตัดออกจากแผงน่าจะเป็นรอยน่าจะทิ้งรอยหน่อยนะครับมาดูแผง เอ สอง กันนะครับแผง เอ สอง เนี่ยประกอบด้วยสีน้ำเงินนะครับสีเทาสีดำสีแดงนะครับสีน้ำเงินเนี่ยดูแล้วก็พอได้นะนะครับมันก็ยังเห็นร่องรอยของการพ่นรองพื้นเป็นสีเงินอยู่นะครับแบบนี้นะฮะเห็นเป็นรองพื้นไหมสีเงินเนี่ยนะครับเนี่ยเงาเงานะครับก็คือการพ่นที่มันไม่ไม่ได้พ่นเนี้ยบอะไรมากมายฮะพ่นแค่ด้านหน้าให้มันดูสีสีน้ำเงินมันเต็มแค่นั้นเองนะครับแบบนี้นะครับในส่วนของสีแดงเนี่ยค่อนข้างแย่เลยสำหรับแผงนี้นะนะครับสีพ่นไม่เต็มนะครับสีค่อนข้างซีดนะครับในส่วนของสีแดงนะครับชิ้นพลาสติกนะครับเป็นลอนเลยนะครับนี่นะครับมันเป็นผลของการไม่ได้รองพื้นที่มันค่อนข้างดีมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับอันนี้คือเขาพ่นเป็นสีเงินแล้วก็ตามด้วย clear แดงเลยและ clear แดงที่เขาพ่นเนี่ยพ่นมาค่อนข้างจืดสีมันเหมือนกระดาษฟอยล์อ่ะเหมือนกระดาษแก้วเหมือนเอากระดาษแก้วมาห่อพลาสติกนะอันนี้พูดตรงๆเลยนะครับคุณภาพการทำสีของชิ้นแดงเนี่ยสีแดงเนี่ยอันนี้ไม่ค่อย work นะครับดูจากตรงชิ้นนี้ก็ได้เนี่ยนะครับไม่รู้ในกล้องมันจะเห็นชัดแค่ไหนนะแต่สีมันพ่นมาไม่เต็มนะครับพ่นแค่ผ่านๆยังไม่ทันเข้มเลยมันเหมือนเป็นสีที่พ่นแบบสักครั้งสองครั้งพ่นผ่านๆเองอะในส่วนของสีแดงนะแผงนี้นะครับอันนี้แผงตัว A นะครับในส่วนของสีน้ำเงินเนี่ยค่อนข้างดีนะครับก็ใช้ได้นะครับพ่นด้านหน้ามาเต็มดีนะครับในส่วนของสีแดงเหมือนแผงเมื่อกี้เลยนะครับพ่นมาแบบธรรมดาแบบผ่านๆสีค่อนข้างซีดนะครับถ้าพ่นลักษณะเนี้ยนะครับมันจะเหมือนพ่นแบบ มันลักษณะเหมือนพ่น clear แค่รอบสองรอบแล้วก็ปล่อยงานเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับไม่ค่อยสวยนะผมว่านะครับแล้วก็เนื้อพลาสติกจะเห็นเป็นรอยพลาสติกชัดมากนะครับยิ่งมันพ่นน้อยครั้งมากเนี่ย clear แดงเนี่ยถ้าเกิดมันไม่เข้มเนี่ยมันจะเห็นรอยพลาสติกชัดมากนะครับเนี่ยนะฮะถ้าเป็นผมทำเนี่ยอาจจะไปพ่นใหม่นะครับพ่นซ้ำเข้าไปอีกสักสองรอบอะไรเงี้ยนะฮะในส่วนของสีขาวแผงสีขาวเนี่ยปกติมันจะถ้าเกิดแบบไม่ได้แย่มากเนี่ยมันจะไม่เห็นพวกรอยพวกอะไรอยู่แล้วนะครับก็ถือว่าใช้ได้แหละผมว่านะฮะในส่วนของแผงอันนี้มันเหมือนสีโครงในนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับตามสไตล์ของ DABAN ชอบทำโครงในไปเป็นสีนี้นะฮะนี่นะครับจะติดปัญหาสีแดงเนี่ยสีแดงรู้สึกงานเนี้ยผมไม่ชอบสีแดงของตัวนี้นะครับอันนี้เป็นแผงตัว K นะครับแผงตัว K เนี่ยเท่าที่มองตอนนี้มันเป็นชิ้นมือนะครับเป็นชิ้นโครงในนะครับก็จะออกเป็นแบบสีน้ำตาลนะครับก็ผมไม่ค่อยอชอบสีโทนนี้อยู่แล้วนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่ค่อยสวยนะฮะคือสีโครงในเนี่ยอย่างถ้าเกิดเป็นผมทำผมก็จะพ่นนิดๆพ่นพ่นให้มันดูเงาเงาเงินเงินนิดๆนะครับก็อันนี้มันเป็นออกโทนน้ำตาลเลยนะครับแล้วเป็นโทนที่ผมไม่ชอบด้วยนะครับโทนนี้นะครับอาจจะต้องโดนทำสีเพิ่มเข้าไปนะครับเดี๋ยวดูตอนประกอบก่อนว่าดึงชิ้นไหนออกมาทำได้บ้างนะฮะอันนี้เป็นในส่วนของแผงตัว Q นะครับน่าจะเป็นชิ้นอาวุธของตัว BARBATOS นะครับก็เป็นสีออกเป็นเทานะครับเทาอมฟ้าหรืออมเขียวเนี่ยแหละนะครับก็เป็นชิ้นที่มี detail นะแต่ว่าผมดูแล้วเนี่ยเวลาตัดเส้นนะครับเส้นมันอาจจะไม่วิ่งนะเวลาหยอดภายในเวลานะครับเพราะว่าดู detail แล้วมันค่อนข้างตื้นนะครับอาจจะต้องย้ำลายเพิ่มเข้าไปนิดนึงนะครับอันนี้แผงตัว O นะครับออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆหน่อยนะครับพลาสติกเรียบเนียนดีนะครับแต่ว่าผมเดาว่ามันน่าจะเป็นสีโครงอะไรสักอย่างหนึ่งนะ อันนี้แผงตัว F นะครับ แผงตัว F เนี่ยสีมันออกเป็นสีออกเป็นเขียวอะเขียวแบบจางๆหน่อยนะครับ สีไม่สวยนะครับ โทนนี้สีไม่ไม่ค่อยสวยเลย คือสีแบบนี้ไม่ควรจะอยู่บนหุ่นยนต์ <laughs> อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะไม่สวยอะนะครับ ก็เป็นสีที่แบบว่าผมไม่เดาไม่ถูกว่ามันเป็นสีของตัวชิ้นไหนนะนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที แต่ว่าผมบอกเลยว่าชิ้นนี้สีไม่สวยเลย อันนี้เป็นแผงตัว L นะครับสีของพลาสติกเนี่ยออกเป็นสีออกเป็นน้ำตาลอมดำนิดๆนะครับ มันจะมีความต่างกันนะนะครับ อันนี้สีโครงในจะออกเป็นน้ำตาลเลยนะครับ จะเห็นชัดเจน แต่ว่าอันนี้จะออกเป็นสีออกเป็น สีน้ำตาลออกดำนิดๆนะครับ เป็นสีของดาบอันนี้ดาบอันใหญ่มากนะครับ น่าจะใหญ่กว่าตัว BARBATOS เอ็ม จี นะครับ ตัวต้นฉบับนะครับ ก็สีอันนี้ก็โอเค แต่ว่าถ้าเกิดมองอันนี้นะครับ คือทำสีเถอะนะครับ ชิ้นพลาสติกนะครับที่เป็นดาบเนี่ยเห็นเป็นรอยพลาสติกชัดเจนมากนะครับเนี่ยเห็นรอยชัดจนแบบชัดน่าเกลียดเลยนะครับ ชิ้นนี้ไม่สวยนะครับ เพราะว่ามันเป็นชิ้นใหญ่ด้วยเนื้อพลาสติกมันก็เลยเห็นรอยเห็นอะไรชัดนะครับในชิ้นนี้นะฮะอันนี้เป็นแผงตัว P นะครับผมก็เดาไม่ถูกเหมือนกันว่าชิ้นนี้มันเป็นชิ้นส่วนอะไรนะอันนี้เดาว่าน่าจะเป็นชิ้นอาวุธไหมนะครับเป็นโครงในของอาวุธมั้งครับตัวนี้นะครับ สีของตัวพลาสติกเนี่ยนะครับมันออกเป็นสีออกดำดำหน่อยดำดำอมน้ำเงินนะครับน้ำน้ำเงินจางๆเท่าที่ผมมองนะนะครับถ้ามองไม่ผิดคือสีมันมีความแตกต่างกันหลายแผงเหมือนกันนะครับในในตัวนี้นะฮะอันนี้แผงตัว E นะครับเดาว่าน่าจะเป็นไม่รู้นะเป็นโครงในหรือเปล่าไม่รู้นะครับสีออกเป็นเทาๆเลยนะครับเทาจ๋าเลยนะฮะในกล่องมันจะแถมเป็น Action Base มาแล้วนะครับก็ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะครับเขาแถมมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับก็เป็นพลาสติกธรรมดานะครับคงไม่ต้องให้ดูนะฮะอันนี้ก็เป็น decal ที่เขาแถมมาให้นะครับก็เป็นชิ้นเล็กยิบยิบย่อยๆเยอะแยะมากมายนะครับเอาแผงมารวมๆกันนะครับมีประมาณนี้นะครับก็ถือว่าไม่ได้เยอะอะไรมากนะนะครับเท่าที่ดูนะครับก็ตัวนี้นะครับเท่าที่เปิดกล่องดูเนี่ยนะครับรหัส แปดแปดหนึ่งแปด BARBATOS นะครับตัวนี้เป็นของ DABAN นะครับก็เป็นงานมาตรฐาน DABAN นะครับไม่ได้แย่มากจนเล่นไม่ได้หรือว่าไม่ได้ดีมากไปกว่างานแท้นะครับคุณภาพพลาสติกก็พอเล่นได้นะครับในส่วนของแผงสีขาวเนี่ยผมไม่ค่อยเจอนะหรือว่ามันขาวจนมองไม่ค่อยเห็นก็ไม่รู้นะครับเวลาสีขาวมาเนี่ยนะครับจะมองไม่ค่อยเห็นตำหนินะครับต้องส่องดีๆนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดมองเห็นยากเนี่ยก็ถือว่าผ่านแหละนะครับเพราะว่าเวลาไปประกอบเป็นหุ่นก็มองไม่ค่อยเห็นรอยเท่าไหร่หรอกนะครับในส่วนที่มีปัญหาเอาเอาในส่วนที่ชอบก่อนนะครับแผงสีที่มันทำเป็นสีทองมาเนี่ยก็โอเคนะนะครับสีทองมันสวยดีแต่ว่ามันพ่นสีมาค่อนข้างที่จะหนาเลยนะครับต้องทำใจในส่วนนี้ไว้ผมว่ามันหนาแน่นอนถ้าเทียบกับ detail ของตัวนี้นะครับที่ไม่ได้ทำสีในส่วนที่เป็นอย่างตรงเขาเนี่ยนะครับในส่วนของสีตัวตัวงานแท้เนี่ยนะครับ detail มันจะคมจะชัดกว่านะครับในส่วนของสีทองนะครับ detail มันจะหนาไปนิดนึงนะครับเพราะว่าสีมันหนานะฮะในส่วนของสีเงินก็พอได้นะครับในส่วนของสีแดงเนี่ยต้องคือในส่วนสีแดงนี่ไม่ชอบเลยสีมันเหมือนลักษณะคล้ายๆกระดาษฟอยล์หรือว่าเป็น มันเหมือนกระดาษห่อขนมอะสีมันโทนนั้นเลยมันทำมาเป็นสีแดงแบบนี้นะครับสีมันไม่ค่อยเข้มและพื้นพื้นของสีเนี่ยนะครับมันมันไม่เรียบด้วยมันเห็นรอยเห็นอะไรชัดเยอะแยะมากมายไปหน่อยหนึ่งสำหรับสีแดงนะนะครับแต่นอกนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวต้องลองประกอบดูนะครับตัวนี้เป็นงานแท้นะผมมีตัวงานแท้อยู่ตัวหนึ่งนะครับคุณภาพนี่คือถ้าเกิดเทียบพลาสติกอะพลาสติกดีกว่าเยอะเลยนะครับในหลายๆจุดนะครับและยิ่งในเฉพาะในส่วนของดาบนะที่ผมบอกนะครับดาบของตัวนี้นะครับมันน่าจะเป็นดาบตัวนี้นะครับไม่มีรอยของเนื้อพลาสติกเลยนะอันนี้คือตัวงานแท้นะครับแต่ว่าดาบของชิ้นของ DABAN เนี่ยนะครับถึงมันจะเป็นคนละตัวกันนะครับเหมือนมันจะเป็นคนละตัวกันนะนะครับ detail เนี่ยนะครับแต่ชิ้นดาบเนี่ยนะครับของตัว DABAN ตัวนี้นะครับดาบนี่เป็นรอยเต็มเลยนะเนื้อพลาสติกเนี่ยเป็นรอยเยอะแยะเลยนะครับเป็นรอยของเนื้อพลาสติกในฝั่งนี้ชัดเลยนะฮะเนี่ยให้ดูใกล้ๆนะครับจะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดจะเอาเนียนๆต้องทำสีทับเข้าไปนะฮะก็ลองดูนะครับเดี๋ยวลองประกอบดูแล้วก็ลองติดตามดูแล้วกันว่าเวลาทำเต็มตัวเนี่ยประกอบเต็มตัวแล้วเป็นยังไงนะครับสำหรับตัว DABAN 8818 นะครับก็เอามาให้ดูกันประมาณนี้นะครับคลิปเปิดกล่องนะฮะโอเคสวัสดีครับ